ขอบคุณท่านพิธีกรนะครับ MC นะครับ ผมกิตนาสุบรรพวงศ์นะครับ มาจากจังหวัดสงขลานะครับ สมาชิก Pay for You ทุกท่านนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมในธุรกิจ fingo นะครับ fingo นะครับ แปลตามตัวเลยนะครับ ไปอย่างฟินๆเลยครับ พวกเราเดินไปด้วยกันอย่างฟินๆนะครับ มีความสุขนะครับ รู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ เพราะว่าสมาชิก Pay for You ทุกท่านนะครับ ทุกค่ำคืนที่เรามาเจอกันนะครับ ล้วนแต่แบ่งปันความสุข แบ่งปันความดี แบ่งปันความเอื้ออาทร แบ่งปันคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ สมาชิก Pay for You แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ผมกิตธนานะครับ ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสงขลาและก็เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะครับ ช่วงโควิดนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้การท่องเที่ยวเราเนี่ยนะครับทรุดนะครับ ทรุด 100% เลยครับ เพราะฉะนั้น fingo เข้ามาในช่วงที่สถานการณ์แบบนี้ธุรกิจก็หยุดชะงักนะครับ ผมก็เลยเห็นโอกาสเนาะ โอกาสของผมก็ผู้ที่หยิบยื่นโอกาสให้ก็คือ AM ธนาธารสุวรรณโชตินะครับ เป็นผู้ที่แนะนำแล้วก็ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันตลอด ท่านก็แนะนำให้ผมมารู้จักคำว่า fingo นะครับ ก็เข้าไปสมัครเลยครับ วันหนึ่งก็รุ่งขึ้นก็อัปเกรดครับ เพราะทำไมถึงอัปเกรดนะครับ ผมเห็นโอกาสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสมาชิก เก่านะครับสมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยทำไมผมถึงมาทำ fingo นะครับ สมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับ เพิ่งจะเข้ามานะครับ คงจะตัดสินใจคล้ายๆกันนะครับ โอกาสนะครับที่เราเห็นนะว่า fingo เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถจะทำงานนะครับได้ง่ายนะครับ มีอยู่3ง่ายนะครับ fingo เนี่ยผมว่านะครับก็คือ เรียนง่ายนะครับ เรียนง่ายมากนะครับ1เรียนง่าย2รู้ง่ายนะครับ แล้วก็3สำเร็จง่ายนะครับ เรียนง่ายเนี่ย นะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนเรียนนะครับ ไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยไม่ต้องเสียค่าหน่วยกิตนะครับ เพียงแต่เราพาตัวเองเข้ามาใน แอปพลิเคชันของตัวนี้แล้วก็มาฟังซูมทุกค่ำทุกคืนนะครับ มาฟังความสำเร็จนะครับ จากผู้ที่สำเร็จแล้วก็ในมาฟังแนวความคิดของ Why Joy ของแต่ละท่านที่มาคุยให้พวกเราฟัง แล้วก็มาฟังในแนวคิดของว่า fingo นั้นดีอย่างไรนะครับ เราก็มีตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนั่นคือเรียนง่าย พอเรียนง่ายแล้วนะครับ ด้วยคำพูดด้วยแผนการตลาดหรือว่าที่มาของรายได้นะครับ รู้ง่ายครับนะครับ เพราะทุกคนทุกท่านนะครับ ให้ความรู้ต่างๆกับพวกเราเนี่ยใช้คำพูดง่ายๆ ในการเรียนรู้วิทยากรที่จะมาแนะนำเราเนี่ยก็ ใช้คำพูดที่ง่ายๆเราก็รู้ง่ายครับ และสุดท้ายนั่นคือก็สำเร็จง่ายครับผม ไม่มีธุรกิจไหนนะครับที่จะสามารถทำธุรกิจได้ง่ายเพราะมีแพลตฟอร์มไว้เรียบร้อยนะครับเราก็มาศึกษานะครับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับท่านตัดสินใจถูกแล้วนะครับ ทุกอย่างมันง่ายเรียนง่ายรู้ง่ายสำเร็จง่ายนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ อยู่ที่ตัวเรานะครับ เราต้องพาตัวเราเข้าสู่ความง่ายทั้ง3อย่างที่ผมได้แชร์ให้พวกเราได้รับทราบนะครับว่า ต้องพาตัวเราเข้ามานะครับ พอพาตัวเราเข้ามาสู่ในความง่ายแล้วก็ต้องทำตัวเราเองให้เป็นคนที่ใช่กับความง่ายตัวนี้ ตัดสินใจนะครับที่จะสำเร็จตัดสินใจสำเร็จปั๊บ ลงมือทำนะครับ แล้วเราก็จะสำเร็จตัดสินใจแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากการได้ลงมือทำเท่านั้นนะครับไม่ว่าอาชีพไหนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นfingoนะครับถ้าท่านไม่ทำ รับรองไม่สำเร็จครับ ท่านจะต้องการทองคำและท่านนั่งอยู่บนโซฟานุ่มสบายๆและต้องการทองคำนะครับเป็นไปไม่ได้ครับ ท่านก็ต้องลุกขึ้นมานะครับแล้วก็มาฟังทุกค่ำทุกคืนทุกค่ำทุกคืนฟังแล้วเราได้รู้อะไรมากขึ้นคืนหนึ่งคืนที่สองคืนที่สามคืนที่สี่คืนที่ห้านะครับ3 เดือนแล้วทราบว่าfingoเนี่ยแล้วก็ Pay for You ได้มีการประชุมกันทุกคืนผมคิดว่า เราฟังทุกคืนครับ ย้ำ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 ทุกคืนความรู้เราก็จะมากขึ้นนั่นคือผมใช้หลักการที่ว่า เราต้องทำตัวเป็นพฤติกรรมย้ำหัวตะปูนะครับ พฤติกรรมย้ำหัวตะปูนะครับตะปูตอก1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเราย้ำหลายครั้งนะครับ ตะปูก็จะแน่นนะครับเรามาฟังคืนที่1 2 3 4ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเดิมนะครับเราก็มีความรู้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับเพราะเราใช้ ทำตัวเป็นพฤติกรรมย้ำหัวตะปูเพื่อให้เราเนี่ยได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเมื่อไปเจออุปสรรคไปเจอ สิ่งต่างๆที่โลกภายนอกนะครับเยอะแยะเลยครับ ที่คอยมาให้ เราเนี่ยเสียกำลังใจให้เราเสียความรู้สึกต่างๆนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้มากพอนะครับจากพฤติกรรมย้ำหัวตะปูเนี่ยเรามีความรู้ในตัวเราเองเราเป็นคนที่ใช่และสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนั่นคือความสำเร็จที่เราทำนะครับมาจากการที่เราได้ทำหน้าที่ตัวเองนะครับนั่นคือการชวนคนนะครับ แล้วก็มาจากวินัยนะครับเราตั้งใจว่าเราจะชวนคนแต่ละวันกี่คนเราต้องทำตามนั้นเพราะฉะนั้นความสำเร็จต้องผ่านจากการได้ทำหน้าที่และการมีวินัยเรื่องชวนคนเป็นเรื่องของเราครับแต่ต้องชวนให้ถูก วิธีเรื่องตัดสินใจนั้นเรื่องของเขาและสุดท้ายขอให้ทุกคนนะครับ เจอกันที่ความสำเร็จนั่นคือ AT ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ